ใครที่ตามหมอตั้งแต่ในเฟซจะรู้ว่าหมอไม่เคยมีความคิดว่าหมอจะไปเปิดคลินิกในกรุงเทพเลย เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆอะไรทำอยู่แล้ว เรารู้สึกว่ามันมีคลินิกที่ดีอยู่แล้ว แต่กลายเป็นว่าพอมีคนมาแบบไว้ใจเราเชื่อใจเราตั้งแต่ใน TikTok ทำให้เราเปลี่ยนความคิดจนกระทั่งเราได้เปิด ที่บางเขนขึ้นมาก่อน ฉะนั้นโมเดลที่เราไปเปิดที่บางเขนอะเราเปิด เล็กที่สุด เพราะว่าเราตั้งใจไปทำแค่เคส ฟิลเลอร์กับโบท็อกซ์นะคะ จริงๆ ตอนแรกที่หมอบอกคุณมุกเนี่ยหมอบอกเลยว่าหมอจะไปทำที่กรุงเทพแค่เคสฟิลเลอร์เท่านั้นนะ เพราะว่าคนไข้หมอตั้งใจมาฉีดฟิลเลอร์กับหมอ ฉะนั้นสถานที่ที่บางเขนอะเราตั้งใจหาที่ที่เล็กที่สุด ในตอนนั้น แล้วเราด้วยความที่เราทำธุรกิจด้วยเนาะเราไม่ได้เป็นหมออย่างเดียว เราทำคลินิกด้วย เราก็มีความตั้งใจว่า มันต้องมีแผน ใครทำธุรกิจจะรู้ใช่ไหมว่าเราอ่ะจะต้องมีการวางแผนไว้ก่อน ฉะนั้น เราคิดว่าถ้า 3 เดือนมันไม่เป็นอย่างที่เราบอก เพราะบางทีเราก็กลัว Data ที่เราเก็บมามันเป็นเราคำนวณไม่ถูกต้อง เราก็เผื่อใจว่าถ้าเราเปิดไป 3 เดือนแล้วเนี่ยมันไม่ work เราจะปิด ฉะนั้นสถานที่ที่บางเขนเราเปิดด้วยเรื่องแบบนั้นนะคะ แต่ตอนนี้เราเปิดมาได้ตั้งแต่เดือนธันวาพฤศจิกาธันวาอะไรเงี้ย เราก็มีแผนที่เราจะขยาย หรือเรามี plan ที่จะเปลี่ยนสถานที่ของสาขาบางเขนให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ฉะนั้นสังเกตว่าพอเราเปิดสาขาบางเขนแล้วอ่ะมัน work มันโอเค มันไม่ถึงกับว่าได้อะไรเยอะมากนะคะ แต่เฮ้ยเราไปได้ มีคนเชื่อใจเรามากขึ้นเรื่อยๆด้วย เราก็เลยเปิดตัดสินใจเปิดที่บางนา ที่บางนาเปิดได้หนึ่งเลยคือเรามีหมอบี มีหมอบีที่เข้ามาช่วยงาน เพราะอย่างที่บอกการเปิดคลินิกสำคัญที่สุดคือตัวหมอไม่ใช่มีเงินแล้วจะเปิดได้ ดังนั้นสังเกตว่าที่บางนาเราก็เลยทำแบบสถานที่ที่มันใหญ่ขึ้น พอเราคุยกับหมอบีปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันว่าอนาคตเขา plan จะลงเครื่องไม้เครื่องมือที่มันตอบโจทย์ หมายความว่าเคสส่วนใหญ่เราเป็นเคสที่ชะลอวัยยกกระชับหน้า ฉะนั้นการอย่างที่เคยไลฟ์ไปคนที่เป็นเคสหนักๆเนี่ยฟิลเลอร์โบท็อกบางทีมันไม่จบ มันจะต้องมีเครื่องยกกระชับหน้าอะไรอยู่นะคะ เอาจริงๆแล้วอนาคตเราก็มีแผนที่จะลงเครื่องนะคะ ดังนั้นก็ <laughs> ให้เข้าใจก่อนว่านะตอนนี้ที่บางเขนมันก็จะเล็กแบบนั้นแหละ เราเปิดมาเพื่อรองรับคนที่มาฉีดฟิลเลอร์เท่านั้นนะคะ เครื่อง PicoSure HIFU อะไรเงี้ย สิวอย่างเงี้ยจะอยู่ที่สระบุรีหมดเลยนะคะ